กลุ่มหัวรุนแรงทำร้ายโหด อาสาสมัครสาวรุ่น เจ็บ หญิงชาวอังกฤษที่ทำงานการกุศลใน Zanzibar ถูกสาดน้ำกรดเข้าที่ใบหน้าและทรวงอก เคธี่ จี และคริสตี้ ทรัป วัย 18 ทั้งคู่ ได้เดินทางมาจากแมนเชสเตอร์ เพื่อเป็นอาสาสมัครที่โรงเรียนท้องถิ่นใน Zanzibar ขณะที่ทั้งสองกำลังเดินอยู่บนถนนในสโตนทาวน์ เมืองประวัติศาสตร์ของ Zanzibar ชายสองคนได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์มุ่งเข้าหาพวกเธอ แล้วก็สาดน้ำกรดราดเหยื่อสาวทั้งสอง ก่อนจะขับรถหนีไป เหยื่อสาวได้รับบาดแผลไหม้บนใบหน้า มือ และทรวงอก พวกเธอได้รับการปฐมพยาบาลอย่างทันท่วงที ทำให้อาจจะไม่เป็นแผลเป็นมากนัก เกาะ Zanzibar เป็นสถานที่ยอดนิยมของนักท่องเที่ยวต่างชาติ ทว่าไม่นานมานี้เพิ่งจะเกิดการประท้วงขึ้นอย่างรุนแรง ระหว่างผู้สนับสนุนของกลุ่มอิสลามหัวรุนแรงและตำรวจ